แคนตัสที่ ก้านยาวมากดอกใหญ่มากคุณเห็นไหมจากกระถางขึ้นไปเนี่ย ถามน้องที่เป็นคนขายที่ดอนหวายแต่ไม่ได้ซื้อต้นนี้นะคะต้นนี้เนี่ยซื้อส่งเดชมากเลยไม่คิดว่าจะได้เป็น เอ่ออิชินอปชินซึ่งชอบมากเพราะว่าเคยดูในคลิป ของสวนใครที่เขาขายอะค่ะแล้วเขาก็เล่าว่าอิชินอปซินเนี่ยจะก้านยาวดอกใหญ่ เราก็ได้แต่วาดฝันว่าเราอยากจะได้อิชินอปซินแล้วไม่คิดเลยว่าฝันนี้จะเป็นจริงคุณดูสิดอกใหญ่มากดอกใหญ่มากจากก้านจากกระถางนะคะ ดิฉัน จะไปสุพรรณพรุ่งนี้ยังต้อง ขอหยอหยุดก่อนขอรอจนกว่าดอกน้องจะบานจึงจะไปนะคะ คิดดูว่ารักเขาแค่ไหน แล้วอยากจะรู้ด้วยค่ะว่าสีจะออกมาเป็นสีอะไร นะคะ ดังนั้นคิดว่าต้องบานแต่เช้าแน่ๆเลยพรุ่งนี้ถ้าดอง กลีบดอกขนาดนี้นะคะ ดูด้วยตาจริงๆถ้าคุณมาเห็นด้วยตาแล้วจะดอกใหญ่จริงๆนะคะสวยงามมากเลยแบบ Amazing มากๆเลยแคคตัส สุดยอด ที่ ที่ตื่นมาตอนตีหนึ่ง สิบห้า แล้ว นางก็บานให้พี่เห็น อิชินอปชิน สีสวยมากเลยค่ะ คุณจะว่าดิฉันบ้าดิฉันก็ยอม สวยจริงๆที่ยังบานไม่หมดคุณดูจาก ฐานต้นนะคะ จากฐานต้นเนี่ยขึ้นมา ก้านยาวมาก นี่คืออิชินอปชินที่รอคอย โอ้ยสีอมม่วง สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆนะคะ จะว่าบ้าไหมคะเมื่อคืนเอาเข้ามาในบ้านเอามาขึ้นหิ้งบูชาพระไว้ ว่าบูชาพระไว้ สวยจริงๆค่ะ สมใจที่รอคอยนะคะ ได้ถ่ายทำเขาแล้ว ทั้งที่ <laughs> เนี่ยตอนเวลาตีหนึ่ง สิบห้าถ้าไม่ตื่นมา เช้านี้คงเห็นเขาหุบแล้วนะคะ ตอนนี้คือ ถ่ายทำช่วงกลางคืนดึกนะคะเดี๋ยวดูดูตอนเช้าสิ ว่า เจอว่าเจอแดดแล้วเขาจะหุบไหมนะคะ คุณดูความงามของเขานะคะ ว่า จากโคนถึงยอด สูงยาวขนาดไหน สวยงามมากๆ ซึ่ง ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอนะคะ ขอบคุณค่ะ ราตรีสวัสดิ์ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยดูตอนเช้าอีก สวัสดียามเช้าวันที่วันอาทิตย์ที่สามนะคะ เจ็ดโมงเช้าวันนี้ดิฉันก็มาดู <laughs> อิชินอปซินอีกแล้ว นึกว่าเขาจะบานเหมือนกับ เอ่อ โลวิเวียออฟซิสที่เคยบานสีชมพูนะคะ อันนี้ก้านยาวมากเลยนะคะ จะเห็นว่าโอ้โหเป็นแคนตัสที่ กระถางแรกอะค่ะ ที่ที่ก้านยาว เดี๋ยวฉันก็จะซื้อกระถางที่มันจะมีดอกเด็กนะคะ เราเทียบนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ โรวิเวียออฟซิสที่เคยออกดอกสีชมพู ตอนนี้ก็ออกดอกใหม่มาอีกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รอบานนะคะ รอบาน น่ารักมาก แต่เราก็นึกว่า เอ่อ อิชินอฟจะออกแต่เช้าเหมือนกับ เอ่อ ออฟซิสนะคะ ก็เลยนึกขึ้นมาถ่ายทำ บานินัมตูมตูม รุ่นใหม่แล้วนะคะ รุ่นที่สี่สำหรับช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ อันนี้ก็สีชมพูเหมือนกันนะคะ ก็โอเค อันนี้ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่ออกดอก แล้ว แล้วก็อันนี้ก็โรวิเวียก็ออก อันนี้คือดอกเก่าที่แห้งไปไม่ยอมบานนี้ออกใหม่ค่ะ ออกใหม่นะคะ โอเคนะคะ ความสุขเล็กๆของเช้าวันอาทิตย์หลังจากออกเดินกำลังกาย เช้าวันจันทร์ที่สี่กรกฎาคม น้องอิชินอปชินบานสมใจตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ที่มาดูตั้งแต่ตอนตีหนึ่ง ก็ดูสังเกตก้านเขานะคะ จากกระถาง ตัวก้านเขาจะยาวมากนะคะ ดังนั้นอันนี้ จะเป็นดอกที่ ที่ที่ที่น่ารักมากๆนะคะ ดอกใหญ่ แล้วก็ ถูกใจมากๆเลย เอ่อก็สวยงามพอๆกับ เอ่อ โลวิเวียออฟซิสนะคะ แต่นี่เขาดอกใหญ่มากๆ ก็ขอบคุณเขานะคะ ที่ ออกดอกให้ชื่นชม เท่ากับวันนี้เขาบานเต็มที่เลยนะคะ คุณดูไส้เกสรเขานะ เขาจะออกตอนตอนที่บานใหม่ๆ จะออกม่วงอมชมพูนะคะ แต่เช้านี้เป็นสีชมพูดอกใหญ่มาก เกสรใหญ่มากเดี๋ยวว่าจะลองทดลอง ผสมหน่อยขออาศัยแมลงช่วยผสมหน่อยนะคะจะได้เผื่อติด ติดหัวติดฝักนะคะ เนี่ยถ้าเป็นชาวสวนเนี่ยเขาก็จะหรือมือโปรเขาก็จะทำเขาก็จะผสมเกสรเองนะคะโดยวิธีที่ ที่รู้มาก็คือ ที่รู้มาเขาก็จะบอกว่าให้เราเขี่ย เกสรนี้เนี่ยให้ลงไปในท่อเขาเผื่อเขาจะติดฝักอันนี้ก็จะลองดูนะคะ จะลองดูว่าเออ อันนี้เกสรนี้เนี่ย ลงไป หรือจากตรงนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยรู้จักอะค่ะ เนี่ยผสมลงไปเดี๋ยวอาศัยแมลงผึ้งแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเช้านี้เราก็ได้ เอ่อ อิชินอฟซิน ที่งามสมใจ ให้ได้ดูให้สมาชิกได้ชื่นชมแล้วนะคะ ขอบคุณเขามากๆเลยนะคะดีใจมากๆเลยที่ปลูกแล้วประสบความสำเร็จอันนี้ก็คงจะได้ปุ๋ยฮอร์โมนไข่ที่ผสมเองนะคะ ก็สวยงามมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะสมาชิกขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ค่ะ